สวัสดีครับ ต่อไปนี้ จะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับรูปแบบการวิจัยตลาดนะครับ แต่ความแตกต่างแต่ละรูปแบบเป็นอย่างไร ก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันของการวิจัยตลาดนะที่ ครอบคลุมไปถึงพื้นที่การศึกษา ที่เป็นผลมาจากความที่เข้าใจผิดนะครับ ไม่ว่าคุณจะสนใจในการเรียนรู้มากน้อยเพียงใดเกี่ยวกับ การนิสัยการซื้อของลูกค้า หรือ คุณจะมีการจ่ายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มากน้อยเพียงใด การวิจัยตลาดก็จะช่วยให้คุณใช้ได้อย่างถูกต้อง รูปแบบการวิจัยตลาดโดยทั่วไปนะครับ รูปแบบการวิจัยตลาด นะอาจจะไม่ได้หมายถึงทำยังไงถึงจะเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูล แทนที่จะมีความมุ่งมั่นในการที่จะทำกรรมวิธีและระเบียบวิธีใจในการใช้การวิเคราะห์ข้อมูล ที่ได้รวบรวมมา จากกรรมวิธีต่างๆในการแบ่งส่วนการตลาด การทดสอบผลิตภัณฑ์ การทดสอบการโฆษณา และตัวขับเคลื่อนที่ในการวิเคราะห์การขับเคลื่อนเพื่อความพึงพอใจความจงรักภักดี การทดสอบการนำไปใช้ความสามารถในการนำไปใช้ ความตื่นรู้และ การใช้การวิจัย และการ วิจัยเกี่ยวกับเรื่องการตั้งราคา ซึ่งจะต้องใช้เทคนิค นะที่จะต้องใช้ การวิเคราะห์แบบร่วมกันนะครับ สำหรับส่วนแบ่งการตลาด เมื่อได้มีการแบ่งส่วนการตลาดในการศึกษา ก็จำเป็นจะต้องมีตั้งคำถามในการ สำรวจคำถามคือการสำรวจนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะได้มาซึ่งความต้องการ ค่านิยม ทัศนคติ พฤติกรรม และตัวประชากร บริษัทที่มีความร่วมมือระหว่างธุรกิจกับธุรกิจนั้นอาจจะเป็นต้องมีการสืบค้น ในเรื่องเกี่ยวกับข้อมูล ของบริษัทต่างๆเช่นขนาดของบริษัทรายได้ และประเภทของผลิตภัณฑ์ซึ่งอาจจะสอดคล้องกับคำถามในอุตสาหกรรมการตลาดนั้นไม่ได้มีคำพูดที่รูปแบบของบุคคลหรือธุรกิจในขณะเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย เป้าหมายประการหนึ่งที่สำคัญของการแบ่งส่วนการตลาดก็คือการ ยินยอมให้มี การใช้กุศโลบายทางการตลาดที่ มีผล มากขึ้น หากปราศจาก บริษัทที่มีการส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทแล้วการ จะเข้าสู่ในสิ่งที่มามืดมนนะครับและเป็นการสูญเสีย เวลา นะครับ การที่จะ นำรวบรวมข้อมูล ซึ่งจะต้องมีลักษณะของการพบลูกค้าโดยบังเอิญ มีการ สูญเสีย ในการ เรื่องราวต่างๆของข้อมูลจำนวนมาก สำหรับทดสอบการตลาด Product Testing นั้นเป็นการเข้าใจที่อธิบายถึงวิธีการ ที่ผลิตภัณฑ์นั้นจะตอบสนองหรือไม่ตอบสนองก็ตาม ความจำเป็นของลูกค้า ก็คือจะต้องมีความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการตลาด ดังนั้นเนี่ย รูปแบบเทคนิคการวิจัยตลาด เหล่านี้เนี่ยจะเป็นการศึกษาความจำเป็นที่จะนำเอา ชีวิตผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ก็ควรจะต้องมีความสามารถจะต้องสามารถที่จะ กำหนดข้อมูลข่าวสารว่าจะต้องตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจ เกี่ยวกับลักษณะเด่นใหม่ๆและก็ผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะดำเนินการ สิ่งนี้ก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนเวลาและการทำงาน การทดสอบการตลาดที่ประสบความสำเร็จควรจะมีดังต่อไปนี้ คือเป็นการอย่างรู้ไปถึงเรื่องผลิตภัณฑ์บริการที่มีอยู่นะครับเพื่อเป็นการสืบค้น ในการแข่งขัน ของทางเลือกของ ลูกค้าที่ความตั้งใจของลูกค้า อีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่จะต้องการ บริการใหม่หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นการกำหนดเกี่ยวกับความได้เปรียบของการแข่งขันเช่น สิ่งปัญหาคุกคามที่มาจากผลิตภัณฑ์หรือบริการที่คล้ายคลึงกัน เป็นการแยกแยะผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพ ในการทำให้เกิดรายได้สูง มีการชี้แจงถึงการปรับปรุงที่ควรจะกำหนดลำดับความสำคัญก่อนที่ผลิตภัณฑ์จะดำเนินการ หรือจะดำเนินการใหม่ การ ที่จะสร้าง จุดเด่นลักษณะเด่นของผลิตภัณฑ์ ที่เกิดทั้งที่ผลิตภัณฑ์ที่มีขึ้นและผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับ ผู้ฟังเป้าหมายนะครับ เป็นการช่วยให้ข้อความทางการตลาดหรือข้อความการเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เกิดการรับรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และบริการ ที่ มีขึ้นนะครับ การทดสอบการโฆษณา advertising testing นะครับ อย่างเช่นการทดสอบผลิตภัณฑ์หรือการทดสอบเกี่ยวกับ การรณรงค์โฆษณาที่สามารถจะประหยัดเวลาที่มีค่าและทรัพยากร ด้วยการรณรงค์ที่มีศักยภาพที่มุ่งตรงต่อผู้ฟัง และมีการวัดผลตอบสนองที่สามารถมุ่งเน้น ในการสร้างการ โฆษณา ที่มีผลกระทบอย่างแท้จริง ความพึงพอใจและการวิเคราะห์ความจงรักความรักภักดีต่อสินค้าบริการนะครับ ลูกค้าที่มีความพึงใจนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกค้าที่มีความจงรักภักดีแต่ว่ามันมี การวัดผลความพึงพอใจอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นวิธีทางที่สำคัญมากที่สุดในการเพิ่ม ในการรักษาลูกค้า รูปแบบนี้การวิจัยจะมุ่งเน้นถึงการแยกแยะถึงตัวขับเคลื่อนของการแรงจูงใจความพึงพอใจและก็การวัด ลูกค้านะครับ ที่เป็นลูกค้าประจำ เพื่อที่จะดำเนินการในการใช้ผลิตภัณฑ์บริการของบริษัท เป้าหมายนั้นจึงเป็นการศึกษาเกี่ยวกับ การพิจารณาว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความจงรักภักดี การสนับสนุน การสั่งซื้อซ้ำ การเห็น รวมถึงได้แก่ลักษณะเด่นของผลิตภัณฑ์และบริการ การดำเนินงานบริษัทการบริการลูกค้าการกำหนดราคา เป็นการติดตามเกี่ยวกับความพึงพอใจอย่างใคร่ครวญแล้วก็มีการแนะนำ นะ และก็มีการที่จะ ปกป้องสิ่งที่ บริการต่างๆที่อาจจะ จำเป็นจะต้องมีการทำให้มันดีขึ้นตลอดเวลา เป็นการย้ำเตือนเกี่ยวกับ การช่องว่างที่เกิดขึ้นใน การ ทำงานในเรื่องผลผลิตเกี่ยวกับบริการลูกค้า และกระบวนการที่แนะนำไปสู่ให้เกิดการปกป้อง ความเสียหายกับลูกค้า เป็นการช่วยในขอบเขตของผลิตภัณฑ์บริการที่จำเป็นต้องมีการปรับปรุงเพื่อตอบสนองความจำเป็นที่กำลังเกิด ที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลง มีการนำทางในการส่งเสริมในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของความจงรักภักดีต่อลูกค้า การรักษา แผนงานอย่างต่อเนื่องเป็นการแสดงสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงองค์การที่จำเป็นในการปรับปรุงการปฏิบัติการ และ การรักษาลูกค้า การตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องตราสินค้าและการเข้าถึงตราสินค้า จากการทำโดยปกตินะเราจะต้องมีแบรนด์ที่มีการออกแบบมาอย่างดีเพื่อในการสำรวจที่จะรักษา เกี่ยวกับว่าทำอย่างไรที่จะทำให้การรณรงค์การตลาดนั้น เป็นการรณรงค์ที่ได้ผลดีนะครับ เมื่อทำได้ถูกต้อง การตื่นรู้ในแบรนด์ก็สามารถจะช่วยให้เกิดผลได้ เช่น brand recall คือการตระหนัก รับรู้เกี่ยวกับแบรนด์นะครับซึ่งทำให้ลูกค้ามัน มีความกระตือรือร้น ที่จะ นึกถึงสินค้า หรือคิดสินค้าตัวนี้ก่อนคู่แข่งนะครับ การยอมรับแบรนด์เมื่อได้มีการแสดงถึง บัญชีรายการของตราสินค้า ผู้ฟังเนี่ยเขาจะตระหนักถึง ทางเลือกของชื่อเสียงหรือไม่ Brand Identity คืออัตลักษณ์ของแบรนด์ Brand Identity ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมทีมการตลาด ซึ่งมีความสำคัญในการกำหนด ความพยายามในการทำให้สู่ความสำเร็จ Brand Image ก็คือภาพพจน์ของแบรนด์ ในขณะที่อัตลักษณ์ของแบรนด์นั้นถูกสร้างด้วยแบรนด์ตัวมันเอง แต่ว่า ภาพพจน์ของแบรนด์นั้นขึ้นอยู่กับ การรับรู้ของลูกค้าเพียงอย่างเดียว การทำให้เห็นความแตกต่าง ในสิ่งทั้งสองอย่างนี้สามารถที่จะเป็นการเปิดเผยถึงช่องว่างของการ ทำการตลาด ของ บริษัทนะครับ การสร้างความเชื่อถือไว้วางใจในแบรนด์ ก็จะเป็นอยู่ในช่วงของ การทำให้ข้อมูล ต่างๆของการตลาดเนี่ยนะครับ สร้างความน่าเชื่อถือเป็นการ ทำให้อยู่ในระดับของความเชื่อถือที่เป็นกุญแจสำคัญ ถ้าแบรนด์นั้นไม่ปรากฏว่าไม่น่าเชื่อถือคุณก็จะประสบความยุ่งยากในการรักษาลูกค้า ความจงรักภักดีของ ตราสินค้า ลูกค้าที่จงรักภักดีนั้นสามารถที่จะ มีความต้องการที่จะ จงรักภักดี ที่มีความต่อเนื่อง ในการพิจารณาว่าทำอย่างไรเขาที่จะ ใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะครับในสิ่งที่ เป็นประจำนะครับ Customer Profile ก็คือ Profile ของลูกค้าก็เป็นการเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับ ฐานลูกค้าที่สำคัญที่อาจจะเป็นสัญญาที่จำเป็น อย่างเร่งด่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ ของสิ่งที่ หรือว่าข้อความทางการตลาดหรือทั้งสองอย่างครับ สำหรับรูปแบบการวิจัยตลาดนี้นะครับของเราก็จบเพียงเท่านี้ครับ หากสนใจกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้ด้วยครับ กดติดตามตอนต่อไปนะครับ